สวัสดีค่ะ ส้มเองนะคะ วันนี้ส้มจะมารีวิวหม้อทอดไร้น้ำมันเสี่ยวหมีรุ่น วาย บี ห้าหนึ่งศูนย์หก ที เอส ค่ะ พันสี่ร้อยวัตต์ สามจุดห้า ลิตรค่ะ ต้องซื้อจาก Shopee นะคะ ตอนที่มันลดราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ถามว่าทำไมเลือกเสี่ยวมี่นะคะ เพราะว่าสีอย่างเดียวเลยค่ะ ซื้อเพราะสีค่ะ สีมันแบบสวยเดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยค่ะ เสียบปลั๊ก เปิดเครื่อง อันนี้ปุ่มเมนู ภาพจะเลื่อนไปข้างบน เริ่มจาก เค้ก กุ้ง หรือซีฟู้ด สปาเกตตี้ เนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อปลา เขาจะคุมอุณหภูมิมาให้เรียบร้อย หรือเราปรับเองได้ เลือกเวลาเองได้ ตรงนี้คือปุ่มสตาร์ท ครั้งแรกแนะนำให้วอร์มเครื่องก่อน โดยไม่ต้องทอดอะไรข้างใน สักสิบนาทีแล้วกดปุ่มสตาร์ท ระหว่างรอหมักไก่ด้วยซอสของ Daddy's Taste Badass Barbecue Sauce พักทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงหรือนานกว่านั้น เสร็จแล้วถอดฝาออกมา ระวังความร้อนอย่าแตะข้างใน ใส่ไก่ลงไปในหม้อ ปิด เลือกเมนูไก่ ยี่สิบห้า นาที สองร้อย องศา เริ่ม เสร็จแล้วนะคะ มาดูกันครั้งแรกของส้มในการทอดไก่ โอ้ my god <laughs> โอ้ my god <laughs>